ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า มันรอมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจมาผู้สาวเฮาสิเขาเรือนหอ เครื่องไฟในงานมาดังสถานสันหลังคาเฮือนผ่อนไอสาทกตกสะเทือนขึ้นนี่เสร็จเขาแท้ๆแล้วเนาะ เขาคงสีคันเขาคงสีย่องเครื่องกองออยแล้วแต่สีเหตุการโลอทอมออยากขึ้นภาพเพบาดใจ ให้สุขให้สันมันเอาบุญแอลซาเด้อสามใบได้ขึ้นสวรรค์ละสลาได้เอินอายแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา อันเสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าเบาเงินหน้าหน้าตากะล้อบานหลังท้องหวังใจน้องมันแก่บางบางคือเงินเขาป่วยมันกะเล็กแกว่ง เงินอายบ่หน้าหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราเอาใจคือกับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง เมื่อแรกนี่ล่ะเขาสิเปิดฉากทำการแสดงลากินตับเจ้าจนซอแจ้งกินแล้วจังไม่แสลงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บแดงมีเฮยาลืมไอได้ขึ้นสวรรค์นารำอะไรเอิญไอแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดไอแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิญไอแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา อันเสือไอเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง คิดฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าเบาเงินหน้าหน้าตากะล้อบ้านหลังท่าฟังใจน้องมันแค่บางบางคือเงินเขาอวยมันกะเลยแกว่ง เงินไอบ่หน้าหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราเอาใจคือกับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง มือแรงนี่ล่ะเขาสิเปิด ชายทำการแสดงลายกินตับเจ้าจนสอใจกินแล้วจังไม่แสลงใจ แซ่บอีมีแห้งแซ่บแดงมีเฮียยาและไม้ได้ได้กินสาวนารำอะไรเอิญไอแน่เด้อยามเธอมีแห้ง
เป็นไงบ้างแม่ เพลงที่จบไปแซ่บปะเออ
ถึงใจพอไหมคะ
จะบอกว่าชุดที่เราอ่านวันนี้ก็คือ เป็นชุดของร้านเราเองเอ้ย
ใช่แบรนด์อะไรแกพูดสิ
ก็จีบิวตี้ไงเออต้องมีรูปไฟด้วยปะ <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นแบบใครที่อยากติดตามผลงานเรา
เอ อ ต้องมีรูปไฟเท่านั้นค่ะ
หรือว่าอยากติดแบบอยากอุดหนุนเสื้อผ้าก็ตามที่ไหนพูด
อ่า มาได้เลยใน TikTok ค่ะ ชื่อว่า Goji Beauty พิมพ์ภาษาไทยเท่านั้นนะคะ ภาษาไทยตรงตัว และใส่รูปไฟไปข้างหลัง
ใช่
Goji Beauty รูปไฟค่ะ
ใช่แล้วก็ติดตามผลงาน อาแบบBigShow ด้วยนะคะ
หนูเหรอ